ดีค่ะพบกับ Ice cream Hoilday เลยวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้กันของที่ซื้อมาใหม่ อันนี้คืออะไรคะ
ลิ้นเนี่ยไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวคลิปไปเล่นข้างในดีกว่า ค่ะก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Rainbow Dash ใช่ไหม แล้วก็จะมารีวิวของที่ซื้อมานะคะ ที่ซื้อมาจากตลาด ตลาดนัดโรงเกลือนั่นเองที่นครนายกนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็น Rainbow Dash ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ซื้อมาที่ตลาดนัดค่ะ ไม่ได้ซื้อที่ตลาดที่โรงเกลือเนาะ ก็เป็นของ P E Z นะคะ E Z ก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอะ นี่ค่ะเป็น Rainbow Dash ก็จะใส่ลูกอมมาก็อันนี้ก็เป็นรสส้มนะ อันนี้ก็เป็นรสสตรอเบอรี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยก็เป็นเหมือนกันค่ะมันก็แถมมาให้นะคะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายเป็นแนวยาวนะคะ โอเค ค่ะเดี๋ยวก็จะรีวิวเป็นสกุชชี่นะคะ ก็จะมีเป็นสกุชชี่นี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอเอาออกมาก่อน ค่ะ อย่าไปดูชิ้นแรกกันเลยก็ซื้อมาสี่ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นมากะลองรูปหัวใจค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย โอเคนี่นะ เดี๋ยวเราลองแกะออกมาในถุงสโลนะคะ แกะออกมาซื้อมาประมาณ อันนี้ซื้อมา ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้ อุ้ยสโลมากกลิ่นก็เป็นกลิ่นขนมปังนะคะ สโลค่ะ เป็นรูปกระต่ายน่ารักอย่างนี้นะ มีฟันด้วย ดูฟัน จมูกสีนี้นะคะ จมูกสีนี้นั่นเอง ซื้อมาประมาณยี่สิบสิบบาทสิบห้าบาทนะคะ ก็สโลมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวก็ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโดนัทอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ในถุงก็สโลเหมือนกันนะ โดนัทโดนกัด โดนัทไซส์มินิแบบสุดๆเลยนะคะ เป็นสองสีค่ะ แล้วก็มีติดโบสีชมพู เป็นสีเขียวกับสีเหลืองค่ะ โอเคนะ นี่ค่ะ ก็เป็นของอันนี้อีกแล้ว ก็ทุกอันก็จะเป็นของนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแกะออกมากันเลย อันนี้จะเก็บถุงไว้เมื่อกี้ฉีกไปเลยนะ อุ้ยไม่สโลนะคะทุกคน แต่มันก็นุ่มมากๆเลยก็ คือแบบว่า นี่ค่ะ ต้องจิ้มจิ้มหน่อยหน่อย ก็สโลนิดเดียวเลยเดี๋ยวจะทำให้ตรงนี้มันขาดนะ อือ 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 นี่ค่ะทุกคนก็ได้แบบนี้มา ไม่น่าซื้อมาไม่น่าให้มันเปลืองสีเลยนะคะ ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพี่นนท์ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะโซนนั่งเล่น พี่นนท์อาบน้ำอยู่ในห้องกีตาร์พี่นนท์ของเล่นมาค่ะพี่นนท์เดี๋ยวให้ดู แบบว่าชัดแจ๋ว เห็นไหม เห็นไอตัวอะไรอะ สุดแล้ว ซูมได้แค่นั้นเห็นไอต้นคริสต์มาสไหมนั่นอะ นั่นอะต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ย โอเค ค่ะก็สโลว์อยู่นิดเดียวนะคะมีลายเส้นค่ะ ของ Q Q อะไรอะ คิว ที อะไรนั่นอะ เห็นปะ Q มันเขียนว่า Q แล้วก็ L Q Q Creative หรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะคะเป็นของไม่แน่ต่อไปก็จะเป็นบันอะไรอะอีโมจินะคะบันอีโมจิ ไม่ใช่สีนะบันอีโมจิสีนี้ ก็แบบหน้าแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแกะออกมากันสโลค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านพี่นนท์นะคะก็มากินข้าวกันโอ้โหทุกคนคะมันนุ่มมากๆอ่ะ อือหือ โอ้โหเนื้อ แบบหนุบหนับมากอ่ะ หนุบหนับมาก เหนียวมือ เราไม่มีที่ตั้งกล้องอะ ก็เลยใช้อันนี้มาดันเอาไว้นะเป็นก็กล่องหลอดไฟนะคะ ก็เลยเอาดันเอาไว้สโลนะ ไม่มีลายเส้น โอเคเป็นไซส์จัมโบ้นะ ต่อไปก็จะเป็นเป็นใครอยากรู้มั้งคะอันนี้ทีเด็ดของเราเลยค่ะใครอยากรู้มั้งเอ่ยให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกว่ามันคืออะไรคะ อือคืออะไรนะ สีแดงแดง ติ๊กตอก ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมันคืออันนี้เลยค่ะนี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ ถ่ายวิดีโอลง YouTube ไอ้บ้า ค่ะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ แกจะบ้าแล้วไงมาเต้นในกล้องดู อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะของไม่แท้ไม่สโลค่ะโคตรแข็งโคตรแข็งเลยสตรอเบอรี่ ราดซอสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ปิดกล้องก่อนดิ
นนท์คืออะไรอ่ะนั่งกดไม่กินข้าวอ่ะครีมนนท์
นี่นะคะ ทำไมคะ เออรำคาญไม่ใช่แม่ไปสักหน่อย เดี๋ยวไปดูอันนี้กันเลยนะคะอุ้ยแกเนื้อมันแน่นอะ ไม่มีตำหนิเลย ก็เพิ่งจะซื้ออุ้ย ตำหนิเยอะมากแก มีแค่ที่เดียวอะ เป็นไงคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะตำหนิก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ก็มีคนบีบกันเยอะหรอ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตำหนิตรงนี้นะคะ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วค่ะก็จะเป็นราดซอสสตรอเบอรี่แล้วก็โรยตรงนี้ อุ้ยอุ้ยขออภัยค่ะขออภัยจริงๆโอเค เมื่อกี้พี่นนท์มันก็มาเต้นใส่กล้องใครรู้จักนนท์บ้างคะ พี่นนท์เพื่อนของพี่เปรม Hoilday อ่ะ นี่นะ ตามนี้ แบบแข็งโคตรๆอ่ะ สีมันเข้มกว่านี้อีกเนาะ ค่ะโอเคโอเคค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดถูกใจให้สกุชชี่ให้ของเราด้วยนะคะ นี่ หน้าเหมือนกันก็เลยขีดมามั่วๆ ก็เลยเจอนะ เห็นพี่นนท์มันเดินมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์ให้ด้วยโอเค บ๊ายบายกด subscribe ให้เราด้วยกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายกดติดตามนะกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย